สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเพื่อสกุลสกุลเด้อที่เข้ามาติดตามซ่องกุ้งบาลาน้องอน,นุนมือนี้างเพิ่นกาได้ไมาเห็ดห้องข้วห้องน้ำแด้พี่น้องเพิ่รล่มมาก่อแล้วมือนีกาพอดีพี่น้องมือนีกาแมนโอกาสดีที่ฝนบ่ตกเพราะว่าจะมีขยนันฝนตกแต่พี่น้องคือเมื่อวานนี้ฝนกระตกกปแแนแมนมือนีกาแดดเพิ่นกาได้ลืมมาก่อเลย เด้พี่น้องได้ก่อขึ้นมาเลยไปพี่น้องเขาไปเบิ่งนน้ำกันนะวะเพิ่นก่อไปหอดใส่แล้วแม่นมื่อวานนี้เพิ่นได้เอาทองมาส่งกาคําเติบและจักสีหมงแรงกับบดีมื่อวานนี้เอาก็ร้อทาเพิ่นมาส่งแม่นมือนีกาสร้างเพิ่นกาแม่นได้มักก่ออีพอกับระากุ้งเพิ่นกามาช่วยนําพี่น้อง สวยๆกันคนละไม้คนละมือจังแหลววไวน้องเบนใส่เกิมได้ล่ะใส่หมวกเหลืองเบนได้ท่าไหม,มเนื <S <S เอ่อนเบนแไมสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อ ป่ <c oughs> ากันลุยงานพี่น้องมาเลยเออพอบนกระกร่างด้านนี้พี่น้องสช่วยๆกันบักกุ้งเป็นคนผสมปูนเด้อเด็กสมปูนเด็กสมปูนเิ็กทำมาก่อนเลยพี่น้องบักกุ้งเป็นชาติมาบุ้งเนาพอดีก่อบนนั้นก็ได้ไป็นทีนึงแล้วยิงเรือแต่ที่คานดได้ไหมเด็กสั่งคนสบายดี <c oughs> สบายดี <c oughs> ยดเลยไง มันก็ได้ไล่เติบแล้วพี่น้องก็ห้องนี่เขาตาจีเที่ยงคานอะไรก็เทคานไปก็ห้องดำเนี่ยกเที่ยงคานเทคานพร้อมขอกก็ไปอีกก็เที่คันพาบัตรนี่เป็นพาตาจีเที่ยคานอยู่สองสองคันเอาไวันนี้หนึ่งนะด้านนี้จะสิประมาณนี่แหละขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็เทคานไปแล้วจะเอาสีใส่หัวแก้มอยู่วันนี้ตามที่ไา ทางทังเยลวันเพิ่นแม่นำมาเนาะสองบ้านใช่จได้สองบ้านแล้วก็มันก็เกียก็จะใส่เป็นไม่ไม่เส้นไม่เดี่ยวกันไปเแม่นน้เป็นอก้าระินให้มันลงม่นแล้วส่วนตะตังประตูในสมิงจะเอาหมลยเนาะประตูนี่าะสมิงว่ากเคิดมงนี้มงนี้มงจอกน้าไมแม่นป่าในน้ำมงนี้พี่น้องแต่ว่า จะมีเงามันตรงกับประตูหลังมิตรงมันจิใกล้เคียงกับประตูแมนแมนทั้งล่าทั้งก็ถือแล้วพี่น้องเด้อเรื่องประตูตรงกันนี่สมีไห้นี่เห็ดมงนี่เอามงนี่ก็ดินจีประมาณสักก่อนนึงแมนจ้าแมนเพราะว่าอันมงในกาพื้นที่มันก็จะว่างนี่ะฮะวางเครื่องวางคลองยังกะได้รลายเติมเนาะ มนนมแมนใส่สองบ้านอากาศมันได้หลวงข้ามาบ้านคัแมน, <ะ S 2> เนเฟิ่นแต้ม,หมให้เบ,นนบิ่งข<จ>้างแน่ทมงไมชาวมิงเบิรงนจ้าแมนยิ่งได้เวลาเฮาจะได้เปิดออกมาเวลาเฮ็ดกิจอยู่มันจะได้ระบ,บายอากาศาได้ดีกว่ามันจ<น>ะเย็นเนาะเย็นคักอากาศนี่คือเาตุ พอทิศอ่อนขันขันนี้ต่อขันมาเป็นของน้ำภายในแล้วก็ตัวด้วยซ้ำนึงที่เอาไปละวตัวนี่วะเพราะว่าถ้านี่จะเป็นห้องส้วมเพราเท็ดล่วงเลยแต่ว่าเปิดไม่เปิดให้มันเห็นส้วมเพาต้องเอากระนั้นเนาะแมนแนเวลาเปิดมาให้มันไม่เห็นส้วมมันจะ่าเขียนนะแม่นเอามุงเข็ดนะก็ได้นา้ออย่างที่ทิล่วงเลยมันจะได้กุลกวๆเป็นเขียนอาก็ขอเวลาเอากระนั้นอย่างเนาะแม่นในการที่จะเข้าครัวเา ใหญ่ลองควานของคาก็กว้างขวางเติมพี่น้องงานคุ้กันคุ้นงาน้กที่เล็กติมพี่น้องหอยพอกันจะมาลุยงายเองแต่ยังมีอีกคนหนึ่งมวยพอกันเมื่อเอาพุกนบุกอมาตัดเล็กนะครับตัดเล็กตัดเอานเพื่อิ้งานสอสี่เนาะ สาสี่ทั้งเบากุ้งสี Finally, <c oughs> <c oughs> okay, cocaine, ่ห้านี่เด้ห้าอนมน้อยวาเก็บจะคือโบใส่เปล่ะใช้อ้ายเ๋ยวจะเดลยแอมไปใช้ใช่อัมไปเดินผ่านหนองนนมาเร็นู้นเนาะ อันนี้บอกุ้งเพิ่นกระได้ซื้อมาเพิ่มเติมในพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นเอิ้นว่าจังไดก,งนนกับบอกกุ้งบอกกุ้งกระบะหรือว่ากับบา้าวัวฝนฟังใต่เพื่อนเนาะใช่กับบนะ้าเขาซื้อมาเป็นอุป,ปกรณ์ในการประสมปูนมันสิง่ายขึ้นแล้วก็บระบบสะดวกสวกบายกระตามที่ป้าเพป็นแนะนำมาันอะไรเนาะป้าเพิ่นให้ซื้อนะพี่น,น้อ,นองจากอันนึงเพิ่นว่าแพงนนะี่ยังเท่าใดเฮ้ยสองแสนห้าสองแสนห้ากับพันบาทสองแสนห้าปลาสองแสนห้าวะ ได้ซื้อบล็อกแก้วมาแล้วจะมีเหรอบล็บอกแก้วยัง,งมันเห็นงามได้งามบ่คือบอกุ้งเพิ่นเป็นคนไปซื้อแล้วพี่น้องสมิงหันสีวังเศร้าเนี่ยสีเห็ดกินก็เลยบ่ได้ไปซื้อเพิน่นมาเบิง่งมาเพือนพี่น้องไบล็อกแก้วครับอันนี <ừ> มน้มันแก๊สเท่าไรบกุ้งแก๊สละแสนแก๊สละแสนแก๊ดละแสนเกียร์กบร้อย สามรอ้อยกว่าบาทประมาณนี้แหละงามเนาะงามเนาะโอ้โหกุ้งครงเลือกวะนี่งามแต่ค่อยหม,<า>ม,มักเด้หมักปะหมักแม่นมันก็มีหลายแบบเลยแต่ว่าค่อยเลือกแบบนี้เจ้าพ่อชิมักเลยงามงามมันมีเตะเนาะอันนี้แม่นปลาหักพนให้ติดใช่เนาะเวลาเขาห้องน้ามันจังสว่างน้อ,นองเหมากับประหยัดไผ<ำ>่กว่าไตไผ่ตลอดเวลาโซนแก๊สที่แรกกุ้งอ่ะชิใส่ถ้าว่าเป็นัค้ะมุ่งกระเบื้องนี่เขาใส่กระเบื้องใส่ได้เนาะ แม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นลูซิ n g มันเก๋ยากเวลาขโมงเนาะครับมันเจะ l o s i n งแล้วมันมันบ่คือกระเบื้องใสกัเลยใส่บ่ได้ก็เลยสิเอาเป็นอันนี้เอาเนาะแล้วก็ยังอีกเป็นช่องลมที่มันเป็นแก้วมะกุ้งครับพวจักว่าซื้อจังได๋ที่มันเป็นแก้วเฮาปิดเปิดได้เนี้ยแม่นยังบ่ได้ไปเบิ่งเดี๋ยวตอนแรงๆแรกแรกเวทันิชเป็นหออเบิ่งเนาะ แม่จังไปหลอาซื้อเนาะซื้อทำในเมืองแต่ว่าบู๊ว่าิมีหรือเปล่าแม่ทางบ้านเที่ได้เอาเป็นช่องลมธรรมดานั่นแหละเาะจ้ะไปทางนอกไปเฮ็ดเบียกชาย่นตอนนี้กะสร้างกับบกุ้งอีพอเพิ่นก็ได้สวยกันก่อพาอยู่พี่น้องสวยๆกันคนละไม้คนละมือเด้เฮาก็ได้ก่อไปหลายเติบเลยพี่น้อง้ก่อหลายเติบแหละหน้อยจังมาก่อวงอีก ใส่เป็นมุงกบประตูคือนุมิงจีใส่ทางข้างเด้อจ้าป้าคือนุมิงหมักมุงนี้่านจีใส่มุงนี้ก็ยันตรงกับประตูหลังบ้านเทากับสิวาคลำก็เลยต้องไปใส่มุงมนั่นการง,งามคือการน้อมมันจังได้ประหยัดพื้นทีไปลายเติบนี่แกแม่จะได้ตั้งมุงกบขึ้นแล้วพี่น้อง อันนี้วงบงกบยังก่อนเถอนี่ห้องน้ำเนาะทำบงกบห้องน้ำก่อนพี่น้องด้านนี้พ่อคุณกาาวผลไล่เติมละผลไล่กับฝนบ่มากกับไข้พี่น้องคือสีลมล้มมาได้ให้ได้แต่ว <c oup es> ่าห <c oup es> ้ามมึงล <c oup es> <eu S 1> ังคายแล้วเลยต้องเป็นห่วงนะพี่น้องฝากฝนมากะ ก็ได้สบายเลยแทงย็นไิแทงย็นบกโ,บก,โบกไว้10ีลเลยเดไม่รู้มาเ<ด>มืนได้ตั้งวงกบห้องน้ำก่อน เรียมได้เรียมนี่ะใช่บองอ่าอนับเข้าไปอีกก็ได้อันนี้มันเทียวเห็ดเบื้องนี่ฮันไม่อยากให้เวลาเขาเปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นแบบช่วมนะพี่น้อง ก็เลยต้องตั้งมุ้งนี่กระทือว่าไว้เติบนะพี่น้องเพิ่นกอกลเลยทางด้านที่แรกวันจิตั้ามุวงกบตัวหลังบานเลยแต่ว่าซื้อมาซื้อพิษพี่น้องเรื่องเบิง่ง <c oughs> มันเป็นวงน้อยบานเจ็บเลยฉได้เปลี่ยนแล้วบานใหญ่บานแค่ แม่พี่น้องเด้เนี่ยจะได้ไปเป็นใหม่ซะก่อนมันมันน้อยใส่ทางงรังบ้านกุ้งเจ็ดสิบปอกกุ้งเป็นซื้อมามันน้อยถ้าไปเป็นมอื่นคันคันมันบริเวณตัวหน่อยมือนี้คาดว่าน่าจะแล้วพี่น้องแต่กับเป็นยังไงซางคนเราประมาณสักสี่แฮมืมอก็อาจจะแล้วหมดเลย บานเฮากาแมนคืบนาไปได้หลายเติบละสมิงกาสีทายคิปให้พ่อแม่พี่น้องบึงตลอดเด้อจ้าวบ้านเฮาคืบนาไปหอดใสด่แด่แต่ละมือไก่แล้วพี่น้องไก่จะสำเร็จแล้วขอบคุณทุกๆกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามให้กำลังใจทางช่องเฮาตลอด เดินทางไปไหนอย่างระมัดระวังด้อยพี่น้องเดอ้อช่วงนี้กะพญากพเยนโควิดเดินทางไปาไหนก็อย่างปลอดภัยสำหรับคลิปนี้ซอมิงกัสิขอลาไปก่อนด้วยพี่น้องเดอ้อพอกันคลิปนาซอมิงกัสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆได้ว่าบ้านเฮาก็ไปหอดฉันใ้แด้ไปหนึ่งไปหอดฉันในแด้พี่น้องแต่ละมื้อแต่วันเนาะ เพิ่นทอดใส่เดกกะมีแต่เจาการคิดนาเดจารพี่น้องก่อนอขอขอบคุณป,ป้าหักทางเยอรมันเล,ยลายๆเดอคือเพิ่นกะส่งแบบมาให้สมิงเบิงนะว่าสมิงหมักแบบแน่ๆกระสมมาให้เบิงพี่น้องว่าอันใส่มงไดวงกอบวงกบประตูอย่าง,างล้วกะเพิ่นกะให้อันใส่เป็นเพิรนกายใส่ปองเอี่ยมอีกประมาณสักสองบานเพราะว่า ด้านหลังบ้านเฮาเวลาเฮาเห็ดคบเห็ดกินนะนะพี่น้องดังฟืนดังไฟมันกะอากาศมันจะไดรลวงมันจังบะห้อนเนาะเฮาใส่อันวงกบของเอี่ยมสักสองบาน้วกะใส่ไม้เซนตี้ขึ้นไปก็ประมาณสักเพียงเอกรอเพียงแอลเลยพี่น้องประมาณนี้ละการเปนขอบคุณป่าเผนหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆนะก็ขอบคุณ f นะอซทุกๆคนน้นจตา ที่คอยติดตามหลับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาน้องอ,น,น,ะะน,อ,งอนุนล่ะก่น้องอนุนรัชชนน์น้นองคนสวรรค์เคสามพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอยู่ดีมีแห้งกว่าสกุลสกคนเด้พี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้องสบายดีสบายดีบ๊ายบาย